ว้าว ควันหลงวาเลนไทน์ใหม่เต๋อฟินมากเด้อ จุดนี้มาช้าแต่มานะ แฟนๆลุงลิง เต๋อฉันทวิชช์และใหม่ดาวิกาได้ชื่นใจสักที หลังเฝ้ารอรอรอโมเมนต์ฟินๆวันวาเลนไทน์ของคู่นี้กันทั้งวัน แต่สุดท้ายลุงลิงกลับมาเสิร์ฟความน่ารักให้ยิ้มตามกันหลังวาเลนไทน์ไปซะงั้น แต่ถึงจะมาช้าแต่ขอบอกว่ามานะ และฟินสุดๆจ้าเหตุมีทั้งกุหลาบขาวช่อเท่าบ้านที่หนุ่มเต๋อมอบให้หวานใจ ซึ่งสาวใหม่ยังแซวลุงเต๋อด้วยว่าไหนใครคลั่งรัก นอกจากนั้นยังมีภาพฟินๆน่ารักเท่าโลก เดินควงกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหวานลืมกันไปเลย แม้ถ้าจะสวีทขนาดนี้คนคลั่งรักน่าจะไม่ใช่แค่ลุงเต๋อนะจ๊ะ น้องใหม่ต้องนับรวมตัวเองเข้าไปด้วยอีกหนึ่งนะจ๊ะบอกเลย